โจ พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
โจ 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 โจสาวนี่สาวสาวสาวจีสาวตะโบสาวจีแบสาวให้จีสาวให้จีสาวสาวจีสาวจีสาวแบสาวสาวจีแบสาวจีที่สี่ที่แปดที่สองที่สามที่สี่
แล็บยี่สิบสองบาร์
เตรียมท่าที่มั่นใจที่สุดกับไว้ได้
ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวตรงนี้พี่ขอไฟล์ตัวละครคนละ
อยู่
ตรงนี้ส่งให้พี่ให้หมดแต่พี่จะสั่งเป็นพี่เป็นนั่งบัลลังก์ใช่ไหมแล้วทุกคนก็ยืนเป็น
แลนฟ้า
backdrop เป็น
พี่แบม
โอเคโอเคไม่มาเหรอ
ยืนเป็นบอร์ดข้างหลังเดี๋ยวพี่จะเป็น
จ้าบอสแบมดีไอคอ
โอเค โอเคค่ะ
เตรียมตัวเลยค่ะโดนล่าแล้วค่ะ
เราจะไปร่วมเฟรมกับเขาได้จริงๆหรอเกล
เออเกลได้ได้แต่ถ้าเกิดเป็นพี่ต้องคิดดูก่อนนะ
มิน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 คือบอกกูเป็น introvert แต่คุยแฟต ไปไป introvert อยู่ข้างหลังไป
ก็ตรงนี้ก็ก็งั้นงั้นปะก็ไม่มองแล้วไม่น่าจะเป็นคู่แข่งของ Baby B เท่าไหร่
อุ้ยท่าเคนโดท่าอะไรอ่ะ
ห้าหนูเหรอไม่นะ ห้าแปดหก
ไหนนะ
ห้าร้อยแปดสิบหก
มินมินถ้าพี่ชี้นิ้วขึ้นฟ้าคือแทงเลยนะ
พี่ดูยังไงตัวโจ๊ก
ไม่เขาบอกว่าถ้าชูนิ้วกลางคือชูชูขึ้นฟ้ามินอ่านมา
ชูนิ้วกลางเหรอ
ใช่ชูนิ้วกลางเท่ากับชูขึ้นฟ้าหนูอ่านมา
พี่เคนโดพี่เคนโดคุณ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 
พี่ขอโทษจ้ะหนึ่งหมัดตะวันแดงเจอหน่อย
เอาละจบละหนึ่งแล้วมันนี่ไปพี่
โทษทีโทษทีแบบบัดนี้โทษที
ขึ้นฟ้า
อ่ะเซตท่าเซตท่าอ่ะรอรอ
แบบนี้
เซตเซต
เซตนะเซตนะเดี๋ยว action ปุ๊บเปลี่ยนกดเลยนะ
เออเซตเซตเซตมา
เอากล้องไหนอ่ะ
พี่มันกล้องรอบตัวเราเว้ย
โอเคโอเค
เราต้องรู้ตัวเราเป็นถึงดารา
เออเออเออ
เออมามา
พี่มึงจะไปตุ้งให้กูอีกทีใช่ไหมคือ
ไม่มีตุ้งใด
<laughs>
ใครใครนี่ก็ปัดปารีสให้ด้วยนะหนึ่งครั้ง
อืมเหม็นกีสงครามจัง
พี่จูดี้มองไม่เห็นพี่จูดี้เลย
หน้าอยู่ตรงกีพอดีเลย
เลือกท่า
เฮ้ยเราแยกเรายืนแยกกันเป็น
เลอะ
ยืนแยกกันเป็นแก๊งดีกว่ามามามายืนแยกกันเป็นแก๊งแก๊งดีกว่า
ถือป้ายเลยนี่เอาถือป้าย
เราถือป้ายเลยเราถือป้ายเลย
มีแม่มีเล่นอะไรคนเดียว
รออะไรอ่ะเพราะว่า
ใส่อะไร
เอากูกำลังถอดแต่เย็น
รองเท้าพี่มันโดนหน้าหนูค่ะอันนี้คือไงคะพี่
หนึ่งแผลหนึ่งแผลโดนละหนึ่งแผลโดนละโดนละ
เป็นแผลนะดูดิ
จดจดจดเลย
พี่มันถูดเอ้ย
เฮ้ยเขาเอารองเท้าใส่หัวเกลที่เป็นบอสแล้วอ่ะ
โอ้โหเฮ้ยบอสเราคือพี่ไว้ปิ่นวันนี้
โทษโทษโทษ
วันนี้ซินกูวันนี้ซินกู
บอสอะไรวะ
วันนี้ซินกูเว้ย
อ๋อพรุ่งนี้พรุ่งนี้ใครเป็นอ่ะใครจองยัง
ใครดมรองเท้าครับมี
โทรศัพท์ใครได้
เฮ้ยแถวนี้มีทะเลเหรอเพื่อนมีใครเห็นทะเลแถวนี้ป่ะ
เอ้าโทรศัพท์กูเหรอ
กลิ่นคาวมาจากไหนวะ อะอย่างนี้
ในอนาคตก็จะน่าจะมีสี่
พี่เลือกท่าไม่ถูกเลย
ต่อ
อันนี้คือดาราฝ่ายหญิงของเอ่อของหกสิบสี่บิตเนี่ยก็คืออยู่ตรงนี้กันหมด ยืนแลนไหนกันบ้างคะ อันนี้ยืนแลนไหนกันบ้างคะขออนุญาตสอบถามเริ่มจากทางแกมเกิลค่ะ
ไม่มีมาเอาไหม
ไม่มีค่ะอยู่ทุกที่ค่ะ
โอเค ติดต่อใครได้บ้างคะแกมเกิลใครอยู่ตลอดไหม อันนี้
น่าจะอันนี่กับพี่อาชีค่ะ
เออเลขาปิ่นเดี๋ยวจดเบอร์น้องอันนี่ไว้นะ
เบอร์อะไร
ขอเสียงไมค์แบบดีไอคอนด้วย
เจ็ดสองหกสี่สามค่ะ
อืมอืมอืมมึงจดเบอร์ไว้นะ ต่อไป เอ็กซ์ ดี Lady ค่ะ เอ็กซ์ ดี Lady
ไม่เป็นไรอ่ะ
เอ็กซ์ ดี Lady ก็ยืนแลนนี้เนาะมีแผนจะย้ายไหมคะ
ไม่ก็ไปยืนอยู่แลนส้มบ้างอะค่ะ
ก็ดีแล้วอะค่ะมันจะได้ไม่ทับที่กัน
ก็ไม่ได้อยาก
พอดีว่าแม่บอกว่านอนทับที่กันมันไม่ดีค่ะต้องเอาเหรียญบาทวาง
เอ๊ะเดี๋ยวนะเราอยู่สามแก๊งแล้วค่ะเป็นแก๊งหนึ่งเปล่าอ๋อสี่สี่สี่อ๋อแม่บันนี่แม่บันนี่ยืนกับเราด้วยนะคะตรงนี้ขอโทษทีพี่ขอโทษโลกพี่มอง
ไอ้ดุยเคยบอกว่าไอ้มินไม่มีอะไรนี่จริงปะ
ฮะ
ดุย
ไม่เคยพูดเลยนะระวังบ้านแตกอีกรอบจ้า
ที่ที่บอกว่ามินมินไม่มีอะไรเป็นเด็กปั้นไอ้ดุยเนี่ยจริงปะ
โห
มินมินเธอเชื่อ
จริงเหรอวะเชื่อ
มินมินแล้วไปอยู่สังกัดดุกดุยได้ไงไหนว่าสังกัดเบบี้บีล่ะ
มินมินเชื่อ
ไอ้มินมันสังกัดไอ้ดุยไงมินมันสังกัดไอ้ดุย
จริงเหรอมันพูดอย่างนั้นเลยเหรอพี่
มันจะว่ามินเป็น
มันบอกว่าปั้นมาเองอ่ะก็เด็กปั้น
โทรหาสภาแป๊บนึงเจซีไปไหนละ
ไอ้นี่ไม่ออนนะคือถามหน่อยพ็อปเก้าอี้มันอยู่ไหนไหน
เอาละ
พี่พิมพ์คำว่าเก้าอี้ใน
กดหอหีบไม่ไม่พิมพ์หอหีบขึ้นเลย
คำว่าเก้าอี้
พิมพ์หอหีบ
เอาชี้ทำดีๆถูก
อ่านี่อยู่นี่ด้วยเหรอ
เขาอยู่กันหมดทุกแก๊งค่ะอ่ะ
อ๋อผมอยู่
ถามหน่อยอีกสักเรื่อง
ชายแท้เข้ามาได้ไง
คือฉันได้ข่าวมา
ฉันไม่ใช่ทาชายแท้ค่ะ
คือฉันได้ข่าวมา
ว่าไง
ว่ามีแก๊งหญิงล้วนที่กำลังจะกำเนิดเกิดใหม่ที่นี่
เออเออเห็นอยู่เห็นอยู่ไอ้อะไรนะ
มีใคร
ชื่ออะไรนะ
เอ็กจัดเอ็กจัด
เอ็กจัดเออเอ็กจัด
ชื่อแก๊งเลยเหรอเอ็กจัดเลยเหรอ
เอ็กจัดเอ็กจัด
โอ้ my god
มันจะมีใครเอ็กกว่ามินมินน้องพี่ได้ไงวะเนี่ย
อันนี้ หรอหรือว่าอะไร
เขากำลัง
เขาน่าจะหาคนอยู่มั้ง
แต่หญิงล้วนยุคนี้มันก็ต้องเบบี้บีป่ะ
ก็จริงถ้า number one
ไม่ค่อยคุ้นเลย
เอ็กดี Lady ค่ะเอางี้นะตรงเนี้ยชิงที่สองที่สามที่สี่กันไปก่อนนะเพราะตรงนี้ยืน
ฟังนะฟังนะฟังนะ เอ็กซ์ ดี Lady ชิดซ้าย Baby B ชิดขวา เอ็กซ์ ดี แก๊งค่ะ
ฮะ
ฮะ
ฮะฮะ
ไม่พี่ชีพี่ชีเอางี้เป็นตากล้องให้ทีขอบคุณนะไปยืนข้างหน้าแล้วเป็นตากล้องให้หน่อยขอบคุณจ้าไปไปไปเออทำตัวให้มันเออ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 ภาพรวม
หนึ่งนะ
ขอบคุณนะ
ภาพรวม
ฮัลโหลพี่ดิพี่ชี ticket เลยบอกนายกลงมาถ่ายรูปเลยนี่คือหญิงล้วนที่หน้าตาดีที่สุดนะตอนนี้ในวงการ FiveM
เดี๋ยวพี่ขออนุญาตใช้ร่างพี่สมัยก่อนเข้าวงการแล้วกัน
มีร่างเอ้ยพี่พี่มีสาม
สมัยก่อนอ่าสมัยก่อนก่อนเข้า
เลยเหรอ
แอล เค ไงก่อนที่พี่จะเดินโลดแล่นในวงการ อีสปอร์ตไงพี่ก็อยู่ร่างนั้นมาก่อน
วงการอะไรนะเอาไม่บอกด้วย
ไม่แล้วพี่ให้หนูขอเบอร์มาแค่แก๊งเดียวเนี่ยนะ
กูลืมแบดบันนี่ค่ะแบดบันนี่หนูเอมีเบอร์กันยังลูกน้องนีออน อะไรนะโทษทีชื่ออะไรนะ ออแกน
พี่มินเมื่อไหร่
อีออนบ้านนอกมากอีดอก
เบอร์เบอร์อะไรครับผม
สี่สองเก้าสี่สามครับ
ก็จะเด็กยุคใหม่อ่ะก็จะหญิงล้วนอ่ะ
บุญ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 
อ่ะต่อไป เอ็กซ์ ดี Lady
พี่ชิ
มีใครติดต่อได้บ้างไหมคะ
เอาอีดุยเลย
ติดต่อพี่คาริได้เลยค่ะ
ใช่ค่ะ
ฮัลโหลขี้เกียจเช็คว่านั่งกินข้าวดีกว่า
เฮ้ย พี่ชิริวกูจะแจ้ง กู ticket แป๊บกูเหม่อเลย
เออ เอาซี่เอาซี่
รถออกไปด้วย
หรือไม่ก็ทำให้ช่องบินอีกรอบเลย
ฮัลโหลพี่ถ่ายรูปเองพี่ถ่ายรูป
กูเนี่ยรู้ไหมว่าพวกกูจะมารวมตัวกันรวมตั้งแต่สามทุ่ม
ว่าจะไม่
ตอนตีหนึ่งเนี่ย
แป๊บนึงขอถ่ายรูปก่อนแป๊บนึงขอถ่ายรูปก่อน
โอ๊ย
ช่วยหน่อย ช่วยหน่อยจริง
หรือเราจะสังหาร
เรือนซี
เราเริ่มจากการรวมรวมสี่เป็นหนึ่งแล้วก็ไปตี เอ็กซ์ ดี ก่อนเลยไหมเนี่ย
เอาไหม
เริ่มเลย
มันไม่ใช่ละ
พี่พี่เบอร์บันนี่ชื่ออะไรนะคะ
หรือเราลุมกันไปตีดีไหม
ชื่อออร์แกนค่ะชื่อออร์แกน
เกือบนีออนละ
อ่ะคนต่อไป เอ็กซ์ ดี เอ็กซ์ ดี เบอร์อะไรคะ ขอหนึ่งเบอร์
เอ็กดีติดต่อพี่คาริดีเฟนเดอร์ที่เบอร์ห้าแปดสี่หกหกได้เลยค่ะ
ห้าแปดสี่หกหกพี่คาริ
ชี้ออกไหม
พี่
พี่ชีมันซีนนี่ซีนโหพี่ชีอย่ามากันซีนหนูอย่างนี้นะคะโหแล้วเกลยืนเท่นั่งเท่เลยอ่ะทีเนี้ยกูกลายเป็นลูกกระจอกเลยอ่ะ เกลหลบหน่อยวันนี้ซีนพี่น้อง
บอสเกลเลยอะ
โหแล้วอันนี้มีมงอ่ะ เอาเหอะ
เออ มีมงอ่ะ
แล้วอันนี้ขิงพี่มินเลยอะ
เออดีนะก็ยังมีแมว
มินยอมอ่ะมินมินยอมเหรอ
กูไม่ยอมกูก็ไม่ได้มงอยู่ดี
อุ้ยเดือดว่ะ
อุ้ยแม่บันนี่มาเพิ่ม
อันนี้เป็นมงที่ได้จากไอ้นั้นเหรอประกวด
แต่ได้ข่าวว่าพี่มิน
ไม่แต่ประกวดมีอันเดียวด้วย ใช่แล้วกูโดนตบหลังเวทีจากแกมเกิล
แล้วก็
แกมเกิลลุมตบกูตอนนั้นกูจำได้ไม่เคยลืม
อุ้ยไออันนี้ อันนี้เอามงมาใส่เลยเหรอเดี๋ยวคนแถวนี้อิจฉาหรือเปล่า
ไม่มีหรอกครับ เอางี้นะ ใครแมวโต้อะสะท้อนช่
มีมีมงไม่ใช่เหรอ ไม่ได้ใส่เหรอมิน
ำหนูมีสิบแปดโมงอ่ะกลัวใส่ไม่พออ่ะ
ตรงนี้อีกนานไหม
นานพี่
นานใช่ไหมเออพี่ตรงกลางช่วยออกไปหน่อยได้ไหมคะเดี๋ยวมันจะไม่ไม่เสร็จสักทีอะค่ะพี่พี่คะ
พี่จิเร็ว
โอ้ยโดนไล่ว่ะ ชีวิตนี้ไม่เคยโดนใครไล่เลย
ช่วยหน่อย
ลุงออกไปก่อนลุง
โทษทีนะตอนโทษทีโทษทีโทษที
เรียกเรียกพอเพาะเรียกพอเพาะ
เด็กชายชีริว
ไอ้ตึงพี่โดนเปิดตึงตึง
เอาล่ะ
พี่
โดนเปิดด้วยสี่แก๊งหญิงอะ
มามามา
พี่โดนเปิดตึง
ถูกต้องมากนี่แหละแก๊งหญิง
เอาล่ะ ต้องบอกก่อนนะคะว่า
อีดุยนั่งลง
หนูไม่ค่ะ
หาท่า
แป๊บนึงนะพี่กำลังทำเอาเอาจะเอาโอ้โหโอ้โหโอ้โห
แป๊บ
โอ้โหอีซ่า
คนเดียวเลยไหมล่ะ
ตัดทะลุคนเดียวเลยเนาะชีวิตอ่ะ
หาอยู่
เอาซีนเด่นเอาซีนเด่น
หาอยู่อ้าว
ออแก นออแกนอยู่บังพี่ทำไม
มีหลายกล้องตรงนี้ลูกดุย
แป๊บนึงเจ้าเฮียแป๊บนึงนะคะ
ดุยดุยผู้ชมประมาณหลายหลายหมื่นดุย
จูดี้
น่า
ก็หวังว่าวันนี้
จะ
เพื่อน
จะรวมกันเป็นหนึ่งเดียวแค่ตรงนี้นะคะ วันหน้าก็น่าจะได้ตบกัน
ใช่วันหน้าก็ขอขอตบกันนะคะ
หนำใจ
ไม่ไม่มีระดับภาพดีหายากนะคะ
นกอยู่ข้างที่ตายนะคะ
เอาอีสองตัวนี้ไปเก็บก่อนสิ
ถอดแฟชั่นที่กันซีนเพื่อนนิดนึงนะลูก
ใครใส่แฟชั่นกันทีนถอดนะคะโทษนะ
เน้นโชว์หน้านะเออมา
กูเริ่มจากเปิดอีดุยก่อนเลยไหม
เออปาดมันทีจิน่ะ
จะเอาให้ลืมวิชาทนายมึงเลย
อ่ะโอเคได้ละ
อ่ะยิ้มทุกคนยิ้ม
นี่แหละกูน่ารักสุดเลย
เบบี้บีทำตัวให้มันเด่นๆ
สองสามชี้
เบบี้บีหลบมุมทำไมเนี่ย
ก็เนี่ย
หน้ากูเด่นกว่าคนอื่นเลยอ่ะเขินมาก
ก็อยู่ตรงกลาง
ทำไมปู่แต่งหน้า
มีนี่เหรอขยับมา
จี๊ดลูกจี๊ด
ถ่ายรูปให้หน่อยพี่ชีถ่ายรูปลงทวิตให้หน่อยถ่ายลงทวิตถ่ายลงทวิตสวยๆถ่ายลงทวิตสวย
ๆเราไปปั่น เจ ซี ไหมเอาอีกดอกไหมบ้านเพิ่งแตกเมื่อกี้
เดี๋ยวรอทุกคนอย่าเพิ่งขยับนะรอตรงนี้ห้ามขยับ
ไปตามคุณมาได้รูป
ห้ามขยับเลยเหรอพี่หนูจะกินจะกิน
โอ้ยของหวานของหวาน
เดมี่เขาจะถ่ายรูป
เดมี่ลงมาถ่ายรูปเร็ว
ถ่ายรูปอะไรอ่ะ
โอ้ไม่รู้สักอย่างหนึ่งอีเหี้ย
ถ่ายรูปทอดกฐินมึง
มันต้องไล่ให้ตลอดเลยเดี๋ยวถ่ายให้เร็ว
เพื่อนเพื่อน
ความรักเรามันนานแล้วสินะ
บีเขาถ่ายรูปกันอยู่แลนด์มาเร็ว
บีขอด่วน
มิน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 
ว่า
อะไรใคร
เอาตีนมาประกบหน้าเลยไหม
ก็เหมือนกันเนี่ยฝาแฝด
รับแทงสตอรี่ เอ็กซ์ ดี Lady เอาถ่ายดิ ตัดอ้อยจะมา
แกมีท่าอื่นปะ
ของหวาน
ของหวานอ้อยเตรียมเข้าแล้ว
กูไปลงได้
วันนี้เป็นมิตรวันหน้าตบกันนะคะอันนี้บอกก่อน
โอเค
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ถ้าอยู่บังพี่มาก
พี่จะ
จะเอ
เขียนบัง
ขอแคปรูปก่อน
ไม่ รูปไม่ค่อยชัดเลยค่ะ พี่มินแมวพี่บังหน้าหนูอ่ะเอาออกไปเลยแมวอ่ะ
นักเรียนออร์แกน
มันเป็นปัญหาของยูไม่ใช่ปัญหาของ
อีออร์แกนอีออร์แกน
นักเรียนออร์แกนบังเพื่อนนะคะ
เขาบอก อยู่ว่าอย่ากันตีน
คู่ค่ะอีเหี้ย
เออ
เหี้ย
เออด่ากันเลยเว้ยเอาเลยเว้ย
พี่ลิงของลาอูน
เออด่ากันเลยเว้ย
พี่ค่ะพี่คิงบังหนูค่ะพี่
พี่ลิงของลาอูน
พี่ลิงข้างหัวสีชมพูของพวกหนู
โอ้ย
พี่บาง
กูเป็นลาอูนของเขา
อ่ะกูย่อเฉยๆก็ได้กูได้ไม่ต้องบัง
อุ้ยใครอ๋อกูนึกว่าใครหงายท้องที่แท้บินอยู่ข้างหลังกูก็ว่า สวยหรือยังคะอันนี้ภาพรวม
พี่คิงเขาบอกผู้ชายถ่ายรูปไม่ได้
ทำไมอ่ะ
เขาให้แต่สาว
ๆมึงพูดเหี้ยอะไรของมึงนี่อีชิ
เออเหี้ยมันมันไม่รู้หรือไงวะ
ดูไม่ออกนะเอาจริงดูไม่ออกนะ
เออสี่
อีนี่ไม่รู้เรื่องเหี้ยอะไรเลยอีสัตว์
เหี้ยแค่กูไม่แค่กูไม่โกนหนวดแม่งก็คิดว่ากูเป็นผู้ชายแล้วอีดอก
โอ้แล้วดูหนวดพี่คิงดิ
เหี้ย
อ่ะมึงไม่รู้จักกูเหรอ
ด้วยนะ
มาม่วงอ่ะลอเลนอ่ะ
เออเห็นไหมล่ะ
เนี่ยแหละ
เอางี้นะ จบแล้ววันนี้กูนัดตั้งแต่สามทุ่มได้ถ่ายรูปจริงๆตอนตีหนึ่ง
แล้วก็เล่น airdrop เลย
เออแล้วก็เล่น airdrop เลยเดี๋ยวกูต้องไปเล่น airdrop แล้วตอนนี้กูต้องบอกก่อนว่ากูต้องไปเล่น airdrop แล้วเซ็ตของกูยังไม่ได้เซ็ต
เยสบอสมินบ่นเองว่ะเยสเยสเยส
เอ็กซ์ ดี แอล เสร็จแล้วค่ะ
เยสบอสมินเด็กปั้นดุยๆ
เอางี้แล้วทำไมถึง เอ็กซ์ ดี ถึงเยอะที่สุดทำไมไม่บีมากันแค่นี้ไม่เข้าใจอันนี้ไม่โอนนะ
สามทุ่มนี่มัน
ฮัลโหลเราต้องรู้กันป่ะว่านัดสามทุ่มแปลว่าตีหนึ่ง
กด ticket ดิกด ticket ดิ กด ticket
กด ticket หรอ
ทำไมหนูนัดสามทุ่มแล้วเพื่อนไม่มาคะถามเลย กด ticket เลย นี่เราจะนั่งรอตัดอ้อยเหรอ
แป๊บหนึ่ง ticket อยู่
อ๋อเซ
มินนุ่ม ลูกจัน
พี่ลิงคุงของลาอูน
นี่คือเสร็จยังนะคะพี่มิน
มันเสร็จตั้งนานแล้วไม่ใช่เหรอทำไมยังแอคกันอยู่อ่ะไม่มีคนถ่ายแล้วเลย
อ้าว
มินมินไป ticket อยู่
ticket เรื่องอะไรอ่ะ
ticket ละ ให้นายกมาถ่ายโปรโมท
อ๋อ
อ๋อ
อยู่ไหมนะ เอ๊ะจะมีใครอยู่ดีๆแวบลงมาไหมนะ
กูบอกเลยว่ายายตริ้ว
เออ ระวังหนึ่งยายตริ้วสองตัดอ้อยแมนอ่ะกูจะดูใครจะมาถึงตรงนี้ก่อนกัน
กูว่าตัดอ้อยถึงก่อนค่ะ พี่คิงอย่าหันตูดมา มันแปลกๆ
หนูเอาไหมล่ะ ดำนิดนึงหนูชอบหรือเปล่ามีสิวนิดหน่อย
พี่คิง
ตรงนี้ถลำหุ่มแหลงขุมหมดเลยอ่ะ
หลายคน
ถลำแหลงขุม
หัวเหลืองแข็งแล้ว
เออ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 เลิศเลิศเลิศนี่ละนี่ละคือ
เออ
นี่บินกันให้หมด
ไปทีเดียวบึ้มหมดเลย
สีขาวสีดำสีครีม
ทำไมเขาถ่ายรูปแล้วมันอยู่อย่างนั้นน่ะ
คือวันนี้ตีกับโอ๊ยมาแล้ว
อันนี้นี่ ติวจริงๆด้วย ติวจริงๆด้วยเอายายยายเออหนูหนูพนันกันไว้ว่าระหว่างหนึ่งยายติ้วสองตัดอ้อยแมนใครถึงก่อนกัน
อะไร
มายายติ้วมาถ่ายถ่ายเพราะหนูจะโพสให้ค่ะเอายายเอา ได้แค่วันนี้วันเดียวเด้อยายเด้อวันอื่นพวกหนูตกกันแล้วเด้อ
สแกนก่อนใครหน้าแก่หรือเปล่าสแกนแป๊บนึง
ก็มีแต่แก่นั่นแหละแก่สุด
ยายคะน่าจะเป็น
ต้องถอดรองเท้าแล้วยาย
โอ้ยอีหลุยหน้าไม่แก่แต่หน้าเลี่ยหู้มาก
จ้า
เอาเถอะเดี๋ยวกูเริ่มจากสี่สี่แกเนี่ยตบยายก่อนกูว่า
เอาไหมล่ะ พร้อมนะ
โอ้ยปล่อยให้ยายตายตามธรรมชาติเถอะลูกเอ้ย แล้วยายถ่ายให้แป๊บ
มาค่ะเชิญค่ะยาย
ไอ้นี่ใครนี่ไอ้นี่หนอนดินเหรอ
ลิงคุง
ไม่ใช่ยายตายกับฝากสั่งเสียด้วยนะลูก รถจะมาเฉียวตอนไหนก็ไม่รู้
โหแล้วแก้มเกิลนั่งกันสวยอ่ะไม่บีสเปะสปะช่
เอาลูกได้ท่าหรือยังลูกท่าเยอะเหลือเกิน
ำได้ได้ที่กันหรือยังคะ
น่าจะบัง
อีหนูแบมบี้ได้ที่ยังลูก
อุ้ยคุณยาวจำได้
เขาอ่านชื่อบนหัวค่ะ เขาไม่ได้จำค่ะเขาอ่านชื่อบนหัวค่ะเนาะ
อ๋อเหรอ
สำคัญสุดในเซิร์ฟ
ไม่ก็อึ้งไง
ถ้าเป็นพี่พี่ร้องไห้เลยนะแบบ
เออ อ่ะได้แล้วค่ะเจ๊
แต่ในส่วนนี้อาจจะมีการเอาไปทำรูปนิดหน่อยต้องขออนุญาตตัวละครของแต่ละคนด้วยนะคะ แต่กูไม่สนหรอก
ดุ้งดุ้งนะคะ
ก็ซีนนี้ก็น่าจะไม่ได้เห็นกัน
ทุก คนพูดพร้อมกันว่าขี้นะคะหนึ่งสองสามขี้ เออเออเออ อายายเตรียมอัดคลิปยังคะเดี๋ยวพี่เคนเดอร์จะเป็นคนแนะนำค่ะ
เอาละเอาละเอาละ
ยายติ้วเสร็จยังคะ
ขออีกรูปหนึ่งลูกเอ้ย
เอาจัดจ้ะยาย
ยายติ้วยังไม่เสร็จหรอ ติ้วยังไม่เสร็จหรอยาย
ยังไม่มีพี่คิงอ่ะ
เอาเอาหีหมาตกไหมลูก
โอ้ยเอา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 ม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 าพี่คิงหลบหน่อยพี่อันนี้จริงจังหนูจะตามนายกลงมา
เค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 
ขอบคุณค่ะพี่
ได้ค่ะ
เอาเอาเอาหีหมาตกนะนะลูก
เอาหิมะ
หิมะ
เดี๋ยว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 พี่
หิมะมาแล้วหิมะมาแล้ว
ดูติว
เออหน้าขาวเลย
แล้วแกมเกิดทาหลุดเวอร์
ยายคะฝากแปะรูปด้วยนะคะเพราะหนูจะได้ไปเอา
ก็แป๊บนึงนะลูกแต่ยายยายไม่ได้เปิดรีเชดนะลูกเวลาลงเพจมันเปิดรีเชดไม่ได้หรอก
อ้าว
ไม่เป็นไรค่ะยายหนูตุงได้อยู่ มันปิดทวิตได้ไหมอ่ะ
ปิดได้
ปิดยังไงนะสะกดยังไง
H I D E C H A T
ไม่ต้องไม่ต้องเว้นวรรคนะพี่มิน
โอเค
เลิศมากคนที่ถือ ชีวิต
พี่ไอรีนขยับมาข้างๆหน่อยมันบางอ่ะเออ
ขยับมาลูก
แป๊บนึงนะไอไอด้วยด้วยสลับพี่กับกูบ้าดัก
เดี๋ยวแก นั่งข้างล่างเลย
ภาพกูสวย
ดอกบัง
ไม่แก่ไม่มีใครแก่
เดินเออมึงมานั่งตรงกลางแล้วว่ากูได้ไหมเดินเบียดกูไหม
เอาลูกเอาเอาเอา
ขออนุญาตนะทุกคนเดี๋ยวแคปให้นะคะขออนุญาตนะอ่ะมึงมึงนั่งท่าอื่นมา
เอานะลูกเอาแคปหมู
ยาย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 
อ้าวบังเอา
แป๊บนึงแม่
เดี๋ยวเดี๋ยวกูย้ายที่ให้
ใจเย็นนะ
แป๊บนึงเอออึ๊บอึ๊บย้าย
ที่
ช่วยกันช่วยกัน
กูหยุดมึงดันกูมาอยู่ที่เดิม
ช่วยกัน
นะนะนะ
เอาจัดที่จัดทางก่อนลูกเอ้ย
airdrop มาแล้วกูยังไม่ได้เซ็ตของเลย
มา
อันนี้ไงได้แล้ว
โอ้โหเต็มที่
เอาเอกดีเลดี้ไปไหนล่ะ อี ที แอล มาอยู่ฝั่งนี้สิ
ทำไมดุยพูดไม่เพอเลยล่ะดุยที่แบมรู้จักไม่ใช่แบบนี้
ได้ค่ะคุณแบมขอโทษค่ะ
ที่หนูบังอะหนูบังคนข้างหลังนะก่อนนะทำไง
มึงอะไรหนูย้ายที่
อ่ะอันนี้ไม่ไม่หนูยืนหนูยืนโพสลูกสวยแล้วสวยแล้วแต่ยืนโพสได้
อ่ายินคนดีเวอร์ปกติไม่
นี่ก็ไปบังพี่แกเดา
แต่หนูหนูได้สุดแล้วตอนนี้ได้ซีนแล้วหนูโอเคแล้วโอเคแล้ว
คือเบียดฉัน
ทุกคนอันนี้ภาพกำลังสวยมากทุกคนโพสให้สวยที่สุด
พักกันซีนพักกันซีน
โ
ดนบังอ่ะ
โอ้ยหนูโดน
เออพี่ก็พี่ก็โดนเหมือนกันเขาบอกว่าเขาคุยกับพี่คนเดียวแท้ๆทำไมถึงหิ้วเด็กแบดบันนี่มาวันนั้นวะ
ไม่ได้กดไม่ได้กด
แบมท่าเรียกอะไรแบม
ท่าเหรอ
ทำไมมันขยับมากลาง
จูจูจู
เลขหกสิบเอ็ด
อย่าดันกันครับ
หกสิบเอ็ดใช่ไหม
ใช่
เออแล้วพี่
เขามาเออ
เห็นเวลาเป็นแฟนกันนะนั่งข้างกัน
เอาตาย
ตรงไหนดี
คือเขาเอามาเออตรงนี้เลยเหรอ
ข้างหลังใครอะมันมีว่างหนึ่ง
ใบไม้ร่วงอ้าวยังไม่ทันแคปเลยกูฝนตกเยี่ยว ทำไมกูกลับมาอยู่ที่เดิมวะเนี่ยเดี๋ยวก่อนนะไอ้ดุยกูบอกมึงกับกูสลับที่กันมึงจะดันกูกลับที่เดิมทำไมวะกูไม่เข้าใจ
ใครดันกูมึงเห็นไหมอีสงครามอ่ะอีเหี้ย
อีสัตว์กูเพิ่งเดินมาเมื่อกี้จังไร
โอ้ย
ไม่กลัว
หนูอยากให้พี่ใช้ความรุนแรงไปเลย
เสร็จเสร็จมาไหร่ล่ะลูกอะเอามีดไม่ลูกคนละแทงเอาคนละมีดคนไปเล่นจะแทง
ไอ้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 เอาละได้ละได้มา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 อุ้ยอุ้ยตาเอ๋ออยู่ใจเย็น
แป๊บนึงนะลูกยายยายพิมพ์ดีแป๊บนึง
ยายยาย
อ๋อโทษทีลูกแป๊บนึงนะลูกเอาจัดเราได้ที่ยังลูกเอ้ย
ได้ตั้งนานแล้วอีสงคราม
สงสารยายแล้ว
เออเอาเอาเอา
เอาแล้วดุย
กูมาอยู่ข้างหลังแล้วอ่ะ
เอาแล้วนั่นน่ะอีดุยหายไปแล้ว
นะ
ใจขยับ
ต้องรออีอีหายก่อน
อ่าได้แล้วได้แล้วเออ
เกลเกลนั่งท่าเดี๋ยวกูเกลนั่งท่าเดี๋ยวกู
โอ้ยสวยสวยโอ้ยสวยทุกคน
เกลเกลนั่งท่าสามเออสวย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 มากหนึ่งสองสาม
เด็ดเด็ดโอ้ยสวย
ลองลองเข้าไปดูดีเยอะไหม
กูอยากกระทืบยายติ้วอ่ะ
อ้อยมา
สวยมากสับมาก
โอ้ยล้อเล่นครับยาไอ้โดยโดยโดย
ว่าไง
โอ้ยใครนี่ไอ้
ไอ้ถ่ายเสร็จยังครับอันอันนี้อันนี้ถ่ายเสร็จยัง
ยังไม่เสร็จลูก
ยังไม่เสร็จใช่ไหมโอเคยายจับ
ว่าไง
เดี๋ยวเยติ้วรอถ่ายทีตอนตีกันนะคะเบบี้บีกับจุดจุดจุด
เอาแล้วเมื่อไหร่จะตีล่ะลูก
เดี๋ยวรอตอนเบบี้บีเอ่อตีกับทูแก๊งเราชนะหมดนะคะ
เออ
อ๋อคงยากอะครับถ้าเอ็กดีไม่ยุบ
สงสัยต้องรอซีซั่นหน้านะว่า
อุ้ย
แล้วจะผ่านอีกทียาก
แรงมาก ติ้วแรงมาก
หมายถึงว่ากว่าจะตีครบคนทั้งหมดนั่นไม่ได้บอกว่าจะแพ้ลูก
ลองหน่อย
แม่งเอ้ย
แดงสืบพันธุ์แดงสืบพันธุ์
กูกดแคปทีเออทีแคปทีเออทีชีวิต
กันลูกเหมือนกันยาย
นามสกุลสืบพันธุ์ว่ะมินมินมันช่างเหมาะกับเรา
ยายถ้าหนูใส่แฟชั่นนี้หนูบังพี่หรือเปล่า
ไม่บังลูกแต่เห็นปกติสุขหมดโอ้สวยสวยมีแต่คนสวย
airdrop จบไปแหละกูว่า
ทันทุกคนทันอย่าไปอย่าไปหวั่นไหวเว้ยอย่าไปไหวหวั่นเว้ย
โอ้ยสวยดีโอ้ยตึงตึงเปี้ยตึง
เอาไปหนูเอาไปทำรูปตามนี้เด้อตามคนที่มาเด้อใครไม่ใครไม่มาอยากมีรูปก็แท็บแคปส่งมาเด้อสุ่มเด้อเป็นแรมแดนดอมนะจ๊ะแรมดอมแรนดอมแรน
คือหน้ากูต้องมีอยู่ในเฟรมปะ
หน้าไม่ค่อยเด่นอ่ะพุ่งตรง
แน่ใจเหรอ
ไม่ค่อยเห็นเลย
แล้วคนอื่นเขา
พูดอีกครั้งหนึ่ง
มึงมืดสุดเลยเอาไง
ก็หน้ากูแต่งง่ายสุดนะ
เสร็จแล้วมั้งคะยาย
ก็คนสวยยายก็อยากถ่ายเพิ่มนะลูก
จ้ายี่สิบด้วยยายเด้อ
ทัวไปก่อน
บังแล้วลูก เออนั่นล่ะ
คนแล้วแม็ก
ถูกต้อง
เฮียเฮียนั่งตรงกลางเลยระหว่างมินมินอะ
ไม่เอาเดี๋ยวดูเหมือนเหมือนดูเหมือน
แม่นี่สิแม่
ก็เป็นเฮดไง
เออเราเป็นตัวแม่
มาเร็ว
ไม่เอามาดูแบบลายล้อมผู้หญิงอะครับ
เอาลูก
พี่แบมพี่แบมอุจจาระหรือเปล่าคะในส่วนนี้
เอาลูกเสร็จแล้วลูก
ป้าตอนใจจิ้วนั่งชักโครกหรือเปล่า
ขอบคุณค่ะขอบคุณทุกคนค่ะ และนี่คือหญิงล้วนที่สวยที่สุดในศตวรรษนี้
เอ็กดีเอ็กดี
อย่าแทงยายเลยลูกอย่าแทง
เบบี้บีเอนเตอร์เทนเมนต์ฝากด้วยค่ะทุกมีทุกค่ายนะคะสามารถติดกดติดตามเบบี้บีเอนเตอร์เทนเมนต์โคเข้าได้โคเข้าได้ของปูเข้าได้ของเข้าได้ทุกอย่างเข้าได้
เขาชอบยายอ่ะขอถ่ายรูปคู่ยายหน่อย
โคเข้าได้เผื่อโคได้ยี
โคเข้าได้
เข้าไปแล้วดิ
เขาเล่นไอดอบเหรอ
เล่นไหมหรือว่าไม่เล่น
เออไปเล่นไหมคนเราเยอะอยู่นะ
คุณนึกว่ามึงจะไม่ไปเล่น
แน่เนียนเหรอ
คนเราเยอะ
เออเออมาพี่จะยอมไปเพื่อเกล
ลูกไหนคะ
ทำไมเหรอ
อีปะ